สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์เช้าวันที่ 21 กรกฎาคม 2024 นะครับ วันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่ 1 คู่นะครับที่ประเทศไทยเรานะครับ เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ ระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับพบกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับเป็นนัดอุ่นเครื่องนะครับ pre-season นะครับก็อุ่นเครื่องไม่ว่ายุโรปเอเชียหรือประเทศไทยเรา ก็จะเข้าสู่โหมดนี้ครับ น่าติดตามชมครับทีมระดับสโมสรระดับชั้นนำของยุโรปนะฮะโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์มาอุ่นเครื่องกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ก็ถือว่าเป็นการรับแข้งแบบว่ายกระดับสโมสรบ้านเรา ทีมชาติไทยเราทีมไทยเราให้สู่มาตรฐานขึ้นนะครับก็จริงๆมีมาตรฐานอยู่แล้วให้ก้าวไปอีกนะครับก้าวไปเรื่อยๆนะครับก้าวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 2 ทุ่มตรงนะครับมีนัดกันอยู่ที่ BG ปทุมสเตเดียมนะครับเนี่ยฮะใกล้ๆบ้านแอนนะครับคลอง 4นะครับ รังสิตนครนายกนะฮะ เป็นสนามแรกที่แอดรู้จัก ไทยลีกนะครับตอนนั้นไปเชียร์ แอดอยู่เชียงใหม่แล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพแล้วก็มันไม่มีอะไรทำตอนนั้นวันอาทิตย์มั่ง ไม่มีอะไรทำก็เลยขับรถตระเวนหาดูฟุตบอล เลี้ยวเข้าไปจะดูรู้แต่ว่าเมืองทองยูไนเต็ดเลี้ยวเข้าไปจะดูฟุตบอล แล้วก็เข้าไปใน BG ปทุมไม่นึกว่าตรงนั้นจะมีสนามอะไรแบบนั้นตรงนั้นไม่รู้จริงๆเมื่อ12 ปีที่แล้ว เข้าฝั่งผิดไปเข้าฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดเลยได้เป็นแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมามี ธีรศิลป์ดัสกรทองเหลา พิชิตพงษ์เฉยฉิวนะครับแอดจำได้ดัสกรโดนไล่ออกวันนั้น ก็ทำให้ติดตาตึงใจกับฟุตบอลไทยลีก นับตั้งแต่นัดนั้นเป็นต้นมา <laughs> ตอนแรกก็หาแต่เงินนะครับดูแต่ฟุตบอลต่างประเทศตอนนั้น YouTube ก็ยังไม่เปรี้ยงป้างอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่เปรี้ยงป้างอะไรประมาณนี้ ก็ มาชมกันนะครับวันนี้ฟุตบอลนัดกระชับมิตรโบรุสเซียพบกับ BG ก็ไปชมว่าเขาเล่นกันยังไงในระดับสโมสรชั้นนำของยุโรปแล้วก็ชั้นนำของเมืองไทยเวลาปะทะกันเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ความมันหยดติ๋งๆอย่างเงี้ยครับ ก็แอดใส่ช่อง ลิงก์ถ่ายทอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับมี เป็นช่องของ BG นะครับ BG ก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็หาติดตามรับชมกันได้ครับแต่ใส่ลิงก์ไม่ได้ครับใส่ลิงก์ไม่ได้ ก็ ก็ไม่ยากครับหารับชมได้แอดก็จะไปดูถ่ายทอดสดนะครับ อาจจะมีคลิป เล็กๆเข้ามาให้ชมได้ครับก็เท่าไหร่ก็จะไปชมครับด้วยคำว่ารักฟุตบอลนะครับอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับตามวันวอเวลานอที่แอดเอาขึ้นให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ